สวัสดี
สวัสดีค่ะป้าอ๋อ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
นำโชค
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ต้องงวดป้าอ๋อนบ่นี่บ่ท่านได้ลงจักเที่ยไป
ค่ะ ก็ลงอยู่เมื่อวานเมื่อก่อนแต่ว่าลงสูตรที่หนึ่งที่สอง
โอ้
บ่แม่นบ่แม่นอยู่นี่ท่านได้มานี่หรือยังอ๋อค่ะ
เนาะค่ะ บ่ค่ะบ่ได้มาค่ะ
ค่ะ
บุญพารวยกับบุญ
อันนี้เป็นคลิปแรกเนาะของงวดนี้เนาะต่องวดต่องวด
หยังก็เพิ่นบ่ได้สัมภาษณ์นะคะ
ต่องวดเพิ่นบ่ว่าง อันนี้เป็นต่องวด
ค่ะ อันนี้ต่องวดเนาะ ยังบ่ได้ลง
อันนี้เอางวดนี้เอาสูตรใดนี่สูตร
สูตรในตาราง
สูตรในตารางหกตัวค่ะ
โอ้ ในตารางหกตัวที่เคยเฮ็ดแมันบ่
ค่ะ
เอาเฮ็ดโลดเฮ็ดเลย
เฮ็ดเลยบ่ค่ะ
เฮ็ดโลดตัวว่าเลขเอามาแต่จังไดแน่
ค่ะ
ในตารางเนาะ
งวดว่างหันเข้าบ่
เลขตารางเนาะค่ะเนาะ
ว่างหันเข้าอยู่บ่
เลขตารางของป้าออนะค
เข้า 78 อยู่เด้
โอ้
ะ
78
เบิ่งงวดวังหันบ่
เบิ่งไปน้ำกันเนาะ
งวดว่าหันจักอยู่
เบิ่งงวดวังหันก่อนบ่
บ่ล่ะว่าสู่เพิ่นฟังซื่อๆนี่ล่ะว่าเข้าบ่
งวดว่าหันเข้าอยู่จ้า เข้า78กอดคอกันมา
อืม
ยายอูอื่นบ่ยายอูเบิ่งอยู่
เฮ็ดงวดนี้โลดให้เพิ่นเบิ่งโลด
เจอู งวดนี้เนาะ
ค่ะ เอา หาเที่ยเพิ่นอยากเฮ็ดตามนะ อืม
เฮ็ดแล้วก็เว้าไปนำเฮ็ดแบบใด
นี่เนาะ
เออ
ไปจั่งใด
เลขนี่เอามาจากไสไปจังใดมาจังใดเนาะ
นี่ก็อัน บวกลบคูณหารเอานี่ละ
อืม
เออ
หาเที่ยเพิ่น
สูตรในตารางหกตัว
เอาตัวใดมาตั้งเอาตัวใดมาเฮ็ด
หาเที่ย FC เพิ่นถาม
ค่ะ
นะ
FC ถามก็บอกเพิ่นโลดว่าเลขสูตร
เวลาของ เลข
สูตรตาราง
นี่บอกของเรา
เนาะเขียนใหญ่ๆโลดเนาะ
เขียนใหญ่ๆโลดมันค่อยเห็น
เขียนใหญ่ๆ เอาตัวนี้ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ป้าออเฮ็ดสดๆให้เบิ่งเลยเนาะค่ะ
จ้า
แล้วก็เพิ่นก็สิอธิบายให้ฟังว่าเฮ็ดไปจังใดมาจังใดแหน่ค่ะ
ค่ะ ตารางเฮาขีดเอาโลดเนาะ บ่ต้องเฮ็ดให้มันสวยดอกเอาขีดโลดเนาะเสี้ยนหน่อยเนาะ
เฮ็ดจังใดก็เฮ็ดไปโลด
ตาราง
ขอให้มันออกมาตัวเลขให้มันถูกก็พอดอก
นี่
นั่น
นี่
นั่นละง่ายๆ
เฮาก็ต้องครอบไว้ ตารางหกตัว
ย้านมันแล่นหนีบ่คือครอบ
คันบ่ครอบมันบ่รู้จักค่ะ รู้จักคือว่า สิเอาหยังเป็นหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเนาะค่ะ
ค่ะ
วางตำแหน่งเลขมัน
ก็เป็นสิวางให้วางตารางให้มันถูกนะตำแหน่งของเลขเบิ่งงวดที่แล้วบ่ค่ะนี่
นั่นน่ะ
เอาขึ้นมาโซ่ซื่อๆก็ได้ดอก
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วว่าเขาหรือบ่เขางวดนะเอามาเบิ่ง
เออว่าเขาหรือบ่เขา
นี่งวดที่แล้วเนาะ งวดหนึ่งนี่
เอาว่างหันเลยว่างว่าง
ว่างลงรถ
ว่างลงเลยบ่
ว่าง
แม่นค่ะว่างเออนั่นล่ะ
เอานี่
อันนี้คืองวดของวันที่1
เพิ่นเห็นแล้ว
กันยาเนาะค่ะ
1 กันยาค่ะ
อันนี้สูตรหนึ่ง
มันก็กอดข้อกันมาอันที่หนึ่งถ้าเฮาเจ้าเต็มๆเฮาก็เอานี่มาใส่มันก็ออก
กอดข้อกันมา มีสองสูตรวันเถอะ
สองสูตรคือลบกับบวก
อ๋อ
ลบกับบวก นี่ อันนี้สูตร บวกลบเนาะ กะ หลักหน่วยมันก็มาแม่นบ่ค่ะหลักหน่วยมาคือ นี่
ค่ะเฮาสิไปจับตรงใดว่าหลักหน่วยบัดนี้
หน่วยสิบ เฮาก็จับถ้ามันมาสองตัวมันก็คือเอาสูตรที่สองมาใส่มันจะเป็นหลักร้อยนี่
โอ้อันนั้นคือสูตรที่สอง
เอาสี่มาใส่เนาะสี่มาใส่มันก็จะออกเป็นจังซี่แล้วนี่ที่เฮาเฮ็ดมาแล้วได้เป็นจังซี่ เฮาก็ บวกลบเอานี่ สูตรมัน
ค่ะ
เนาะค่ะ ก็จับ สี่นี่สี่จับมาใส่เห็นบ่ค่ะนี่4 7 8 4 7 8
สูตรนี้นี่เป็นบนหรือเป็นล่างเนาะส่วนมาก
7 เนาะค่ะ ส่วนมากเป็นบนค่ะเป็น7 8นี่ถ้ามาน้ำกันสองตัวมันก็เป็นกลับจังซี่นะค่ะ
อันนี้สูตรบน
นี่
ค่ะ
ส่วนมาก FC เพิ่นบอกว่าให้เอามาตารางเดียวมันบ่ให้เอามาลงตารางเดียว
ค่ะ
ตารางที่สองมันสิเยอะเกินไปก็ลงไปให้แล้ว
ค่ะ
แต่คนอยากได้สองตารางนี่บัดนี้ มี FC เพิ่นคอมเมนต์มาอยากได้สอง
อ๋ออันนี้ให้เลือกเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ให้เรียกเอานี่คืองวดที่ผ่านมาเนาะ บัดนี้มันกอดข้อกันมาที่บัดนี้นี่ตัวนี้
ค่ะ
กอดข้อกันมามันผัดออกกลับมันนี่ ช่องนี้มันออก7 8เขาเอา4อยู่ช่องนี้มาใส่เพราะว่าช่องนี้มันส่วนมากมันจะเป็นหลักร้อย
โอ้ยถือฮอดสามตัวพุ่นเพิ่น
บัดนี้ออกฮอดล่างบัดนี้
ออกฮอดล่าง
91นี่ ช่องนี้เลยค่ะนี่
ค่ะข้างบนเลย
ค่ะล่าง91มันบนนี่บนนี่นี่บน มันบนนี่บน นี่4 4 7 8นี่ 7นี่ 8
เอาเฮาเว้าสู่เพิ่นฟังแล้วล่ะว่ามันเข้าบัดนี้เอาสูตรนั่นเลยบัด
สูตรนี้เนาะสูตรนี้ที่เฮาเฮ็ดไว้เนาะค่ะนี่
ค่ะ ค่ะ
ที่เขียนเมื่อกี้นี่นี่ค่ะ นี่สูตรนี่ ก็เจ้าว่าอยากให้ลงสองสูตร
เอาเฮ็ดโลด
สองสูตรเฮ็ดสูตรที่สองนั่นแม่นบ่ค่ะ
แล้วแต่เด้อเพิ่นสิเสนอสูตรใดก็เฮ็ดไปโลด
สูตรที่สอง สูตรที่สองก็เอาคือเก่าเนาะค่ะ นี่
เฮ็ดเลย
9 1มันก็ลงสี่คือกันกับตัวนี้ ลงมาหนึ่งคือกันเนาะค่ะถ้าเขียนเป็นสูตรก็คืออันนี้สูตรหนึ่งเนาะ สูตรหนึ่งที่เฮา
อืม
ที่ FC อยากได้คือสูตรนี้
ค่ะ
มาทุกงวด แต่ถ้าจับเอาเฮาก็จะจับคือเก่านี่2 6 1นี่ เพราะว่ามัก2 3 1 คันผู้มักก็จับเอา6
ค่ะ
3 6 1 6 5ก็แล้วแต่
ค่ะ
เพราะว่าช่องนี้กันมาน้ำกันกอดข้อกัน คือ7กับ8ลงหันแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้สูตรที่สองเฮาก็เฮ็ด สูตรที่สองก็เอาสี่เรียงตัวเลขคือกันเนาะค่ะนี่ที่เฮ็ดมาแล้วคือเป็นแบบนี้ นี่ มันก็ลงหนึ่งคือเก่านี่ค่ะ เฮาก็ขีดลงมาเป็นล็อกคือกัน ก็แล้วแต่ FC เอาขีดบ่งามก็ช่างเป็นล็อกเนาะ นี่เฮ็ดแบบนี้เลย ขีดมา มันก็จะแบ่งสี่ ส่วนมากมันจะมาหลักร้อยเนาะค่ะนี่คืองวดวังหัน มาหลักร้อยถ้ามาสองตัวมันก็กลับกันนี่ กลับกัน เพิ่นว่าเอามาให้ทั้งสองสูตรเด้อป้าว่าซั่นหาลังคนเพิ่นว่า บัดนี้ ก็เลยเอามาลงนี่ล่ะ ที่ลงแล้วไปคือลงแต่สูตรนี้
ค่ะ
ก็จับให้เพิ่น จับนี่จับคือวานน่ะเสี้ยนน้อย
เอาจับคู่
จับแต่สูตรนี้จับคู่ก็คือหลักร้อยคือเอาสองแม่นบ่ค่ะ
เออจับคู่
เอาสองสองเป็นหลักร้อย
จับสามตัวก่อนบ่ค่ะ
จ้ะ
สามตัวมีอะไรบ้าง
สามตัวก็เอาหลักร้อยเอาสองสองหกหนึ่งสองหกหนึ่งคือเฮาเคยเฮ็ดมาถ้ามันเข้ามันจะเข้าจังซี่ถ้ามาสองตัวก็คือกลับกันแบบนี้
สอง
ค่ะ
ถ้าเฮาตัดสองสามหนึ่ง
สองหกหนึ่ง
สองสามหนึ่งให้จับซ้ำนี่นึงดิเสี้ยนหน่อย นี่จับซ้ำนี่นึง
อืม
สองสามหนึ่ง
แล้วถ้าเขาจับสองตัวก็
จับได้สองชุดเท่านี้
หกสาม ตั้งจับเอาซ้ำนี่
โอ้
ซ้ำนี่ นี่ จับเอาซ้ำนี่แล้วก็จับ
จับคู่สองตัว
สู้คู่สองตัวก็เอาหก หกหนึ่ง หกสามหกสามอันนี้เอาไว้มาเบิ่งซื่อๆคืองวดวังหันมันเข่าสองตัว มันอยู่หลักร้อยพี่ อยู่หลักร้อยอยู่อันที่สองแหมนี่
ค่ะ
หลักร้อยสิอยู่ซองนี่สูตรที่สอง
ค่ะ
ถ้า FC มักว่าบ่มักเด้เอาสองมาเป็นหลักร้อยก็เอาศูนย์ก็ได้นี่ จับจากนี่ไปใส่ก็ได้ค่ะนี่ จับไปใส่แบบ จังสีนะ จังสีก็ได้ค่ะ นี่เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆนี่เพราะว่า FC ว่าอยากเห็นทั้งสองสูตร สองสูตรที่อันนี้
เห็นทั้งสอง
เฮาก็เอา63เอา31แม่นบ่
ค่ะ
31ก็เอาท่านสิมัก ตัดซื้อเอานะ นี่
ตัดท้ายตัดหน้าตัดหลังบ่
จ้าตัดเอา เฮ้อบ่มักอยากเอา43นี่ก็เอา43นี่ก็ได้มันมานำกันคือ78ว่างหันแหมค่ะนี่
อืม
เนาะ คืองวดที่แล้ว
มาได้แต่ว่าเลข
มาได้ค่ะ
ภายในนี่ล่ะมันบ่ค่ะ
ค่ะผู้ใดบ่มักก็เอานี่ผู้ใดมัก7ก็เอา7นี่ก็ได้7กับ5นี่
ภายในตาราง
คือ9กับ1บางหันแม่นบ่ มันจะมาล่างนะ นี่ให้เบิ่งเอาในนี่ล่ะให้จับเอาเพราะว่าเอามาลงแล้ว เขาจับ 3 4ก็ได้4 3นี่ เอาอีกก็ได้ มันหันสิหลายตัวเนาะ คันเขาจับนี่ มันมาได้หมดจังสิส่วนมากตัวนี้บ่ใครมาดิตัวนี้บ่ใครมาถ้ามามันจะเป็นล่างแม่ มันจะเป็นล่าง นี่เปลี่ยนคือ91งวดที่แล้ววังหันค่ะมันมาทั้งสอง
ค่ะเอาจั
เลขมันหลายตัวเนาะค่ะนี่
บคู่ใดก็สิมีเท่านี้แม่นบ่
มีเท่านี้ค่ะ
แต่ว่าถ้ามันสิกอดข้อกันมากก็สิมี6 5 4 3 2 1สี่บ่ค่ะ
จ้ะ มันกอดข้อมาแบบนี้คืองวดก่อนมันมาล่างมันบ่ให้วิ่งไปที่7กับ6มันบ่ค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
7กับ6มันก็มากอดข้อกัน
ค่ะ
อยู่ช่องนี้ค่ะ
ค่ะ
งวดก่อนไปหัน งวดวันที่16บ่ฮึเสี้ยนหน่อยวันที่16ที่ผ่านมาแม่นบ่
ค่ะ
เฮาให้วิ่ง6กับ7นะมันก็มีดีเอ็นเอเก่าอยู่พี่อยู่
ค่ะ
ที่เฮาเฮ็ดไว้ค่ะ เอาโชว์ให้ FC เบิ่งอยู่ตะพานมา มักบ่ค่ะนี่
กะ สิเป็นได้ก็ให้คัน FC บ่มักที่ป้าออ จับคู่ให้ก็ให้ FC จับคู่เอาเองก็ได้เนาะค่ะ
ค่ะใน
มาที่นี่
หกตัวนี้เด้อค่ะ
ค่ะค่ะ
คันหวานหลายก็เอาแต่แค่นี้
ค่ะ มาที่นี่ วิ่งตัวไหนค่ะป้าออเพราะว่าปกติเห็น
ให้วิ่งบ่
ค่ะ
เอาก็วิ่ง ถ้าวิ่งป้าออจะวิ่งนี่1กับ6นี่
1 กับ 6
1 กับ 6ค่ะ เลขที่วิ่ง
วิ่ง
วิ่งให้1กับ6ถ้าวิ่ง
เน้นตัวไหนคะ
เน้น1
วิ่ง1กับ6
วิ่ง 1กับ 6เด้อค่ะป้าอ๋อเขียนใส่ในหันให้แหน่
เน้น 1
เน้นหนึ่งนะเน้นหนึ่ง
เขียน
เน้นไปที่ 1
วิ่งเนาะวิ่ง
เขียนว่าวิ่ง
บ่เฮ็ดงวดพร้อมนี่1เนาะ วิ่ง1กับ6เนาะ
วิ่ง1กับ 6 เด่น
เน้นที่ 1เนาะ เด่นที่นี่
เอาวงให้พร้อม
แม่นบ่มักบ่หรือสิ
วิ่ง
ผิด
แนวทางเนาะมักบ่มักกะ
เป็นแนวทางเนาะค่ะนี่ หมุนบ่หรือสิหมุนเอา
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะชอบ
เท่านั้นตัว
หมุนบ่ค่ะนี่
ตัวไหนก็จับใส่คู่เองได้นะคะ
ไม่ได้หมุนเนาะ อันนี้สูตรที่2สูตร2นี่ ถ้า FC มักให้เพิ่นเบิ่งเอาจับใส่กันเอาเนาะค่ะมันมี2สูตร นี่ สูตรลบกับสูตรบวก บวกคือไปหนาเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้สูตรบวกลบเนาะ
มันมี2สูตร
อ่า
ถ้าสิเอาคือของอัน เจอุก็เอาได้นี่2กับ7นี่ นี่ ทานมา2ตัวเนาะค่ะในตาราง6ตัว คือมันเปลี่ยน คือมันจะกอดข้อกันมากสิ กอดมากสิ นี่ ช่องนี้กับช่องนี้จะเป็นล่าง ถ้ามันมาได้นี่
เอ้า สลับเอาอยู่ในนี้แล้วเนาะ
สลับค่ะ เพิ่นว่ามันเยอะเกินไปป้าว่าซั่น FC เขาเจ้าคอมเมนต์มา ก็เลยเอามาลงแต่ช่องเดียวอันนี้ช่องนี้เฮ็ดให้ FC เบิ่งซื่อๆนี่
อันสองสูตรนี่จับใส่กันได้เบิดคือกันแม่นบ่ค่ะ
ได้หมดจ้ะ
ได้ค่ะ
อ๋อ
จับได้ค่ะ
มันสามตัวมันสิไปจั่งซั้น
ค่ะ
ก็จับได้คือเฮาเฮ็ดมานี่แหมนี่จะโชว์อันเก่าให้ดูนี่วันที่1แม่นบ่ค่ะนี่1มันออกหยังล่ะมันออก4แม่นบ่นี่4 7 8นี่4 7 8มันสิหลายโพดแม่นบ่ ย่านเพิ่นว่าหลายโพด
งวดว่าหันป้าออให้วิ่งหยังก็หึ
นี่ 9 วิ่ง0กับ5มันไม่มา
อ๋อ
นี่0กับ 5สิ มันไม่มา0ไม่0บ่มีจ้อยว่าซั่นเพิ่นว่าแต่ว่า9มีที่หั่น
ค่ะแต่
จับตัวให้เพิ่น0 9 0จ้ะ
จับตัววิ่งผิดบ่ค่ะงวดก่อน
วิ่งบ่เข้าเด้อค่ะพี่น้อง
<laughs> แต่ว่ามันมีอยู่
วิ่งบ่เข้าค่ะ
งวดว่าหัน แต่เลขในตารางเข้าค่ะ
แต่ล่าง 6ตัวนี่เข้าหมดนี่นี่
ค่ะเลขตาราง
ก็เลยมาเฮ็ดเบิ่งว่าเอ้า เลยเอามาโชว์ให้เพิ่นเบิ่งทั้งสองตารางเพราะว่ามันมานี่ล่างนี่ล่างเป็น90นี่ล่าง
เอาตัวอันนั่นไปสรุปให้เพื่อนแหน่ค่ะ
ล่างเนาะนี่ นี่
ตัวเขียนหน่อยค่ะ
ล่าง 9
ตัวของแม่
เอาสรุปให้เพื่อนบัด
9 1นี่
อันจังซี่เพิ่นก็อาจสิบ่เข้าใจเนาะ
เฮาให้มาแล้ว
แม่นค่ะเพราะว่า
ค่ะ ตัวใดตัวเขียนไว้แม่นบ่ค่ะ
เฮาบ่ได้ เรียง
ย่านเพิ่นบ่เข้าใจนะเฮาให้สรุปแล้ว
บ่ได้เฮ็ด
นี่
แม่นบ่ได้เฮ็ดวิธีไอ้
ใส่นี่บ่ นี่บ่ค่ะเอา
การเฮ็ดสูตรให้เพิ่นแต่ว่า
เอาบัดนี้
เบิ่งดูเจอุเราเฮ็ดแล้ว
สรุปเอาโลด
อ่านเอาเด้อค่ะนี่
อันนี้คือสรุปเลข
สรุปเด้อบาดนี้
นี่
ค่ะ
สรุปเลขแคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะพี่น้อง FC ค่ะ
สรุปหน่อยเวลาก็หลายแล้ว
อ่านเบิ่ง
เอาบัดนี้เป็นสูตรบวกลบของป้าออประจำวันที่16กันยายน66นะคะ3ตัวเพิ่นจับให้261 231เนาะค่ะ ส่วนจับคู่เพิ่นจับคู่ให้61 63 31แล้วก็43เนาะค่ะส่วนเลขวิ่งเพิ่นกัน1กับ6ตัวเน้นคือ1เนาะค่ะ อันนี้ก็ มันเป็นเลขในตารางเนาะค่ะเป็น2สูตรสูตรบวกกับสูตรลบประสันค่ะป้าออว่า ค่ะ ค่ะ สมควรแก่เวลาเด้เนาะเส้นหน่อยเนาะ
ค่ะ
ค่ะกะ
เพิ่นเอาแต่สูตรที่หนึ่งมาอันบ่นี่
ค่ะ
เออถูกต้องค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้คือสรุปแล้ว
สูตรนี้แหละ ค่ะ เอาลงได้เนาะค่ะ
ให้เพิ่นแคปหน้าจอเนี่ย
เอาแคปหน้าจอ
โอ้เอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะก็ลองไปเบิ่งเลขป้าอองวดนี้สิเข้าตัวจับคู่หรือสิเข้าในตาราง ก็ให้ FC พิจารณาเบิ่งเองเนาะ ค่ะมักตัวใดชอบตัวใดก็ จัดอยู่ในนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาเฮาก็
เอาเท่านี้ตัว
เอาเท่านี้ตัวเนาะ
ขอบคุณป้าออหลายๆค่ะ
ขอบคุณป้าออหลายๆที่ให้แนวทางค่ะ
ค่ะ